ถ้าเราไม่เคยรัก ก็คงไม่เจ็บอย่างนี้ผิดที่รับเธอ เข้ามาในใจทำไม
อ้าวพลอยวันนี้เข้าเมืองมาเหรอ
ไปโรงพยาบาลนะพี่เพลิน เออพี่เพลินพรุ่งนี้ฝากยาให้หัวหน้าด้วยนะ
แล้วไปแล้วทำไมไม่บอกพี่
ก็ตอนนั้นพี่เพลินไม่อยู่นี่ หัวหน้าเลยให้คุณเชิงชาญพาไป
คุณเชิงชาญ นี่ไปสนิทชิดเชื้อเขาตั้งแต่เมื่อไหร่
ก็ไม่ได้สนิทหรอก พลอยก็แค่เคยไปทำความสะอาดบ้านพักให้เขาที่อุทยานไง
ดีแล้วแหละ เรามันจน ต้องรู้จักเจียมตัว อย่าไปยุ่งกับคนที่ฐานะสูงกว่า เดี๋ยวจะเจ็บ
เตือนตัวเองเถอะพี่เพลิน พลอยเจ็บมาแล้ว มันจะไม่เจ็บซ้ำสองหรอก
อืมนี่ พูดเป็นคนแก่เชียว
อืม พลอยก็ยังเป็นพลอยน้องของพี่เพลินคนเดิม แต่ความคิดต่างหากแหละที่เปลี่ยนไป แล้วพี่ล่ะ พี่ยังเป็นพี่เพลินคนเดิมอยู่หรือเปล่า ใจของพี่อ่ะยังอยู่กับตัวเองหรือเปล่า
นี่ผู้กอง กินเสร็จแล้วเนี่ยก็กลับบ้านได้แล้วนะคะ ฉันจะได้ทำงานทำการสักที
ผมมาให้เลี้ยงเนี่ย ยังจะบ่นอีกนะครับ
มาให้เลี้ยง ผู้กองนี่กล้าพูดนะคะ นี่ไม่คิดจะลงทุนอะไรบ้างเลยหรือไง
ก็ไอ้ผมเนี่ยมันตำรวจเงินเดือนน้อย แต่ถึงผมจะเป็นตำรวจเงินเดือนน้อยนะครับ ผมก็รักคุณอ้อยจริงๆครับ
ผู้กองคะขอสักทีนะคะพูดอะไรแบบเนี้ยฉันฟังแล้วมันคลื่นไส้อ่ะ
ผมไม่พูดก็ได้ครับ เปลี่ยนเป็นถามแล้วกัน คุณอ้อยเนี่ยรู้จักนายเพลินมานานหรือยังครับ
ก็รู้จักมาพอๆกับชีวิตฉันเนี่ยแหละค่ะถามทำไม
ผมก็แค่สงสัย เพราะว่าในเพลินคนนี้ชอบไปอยู่ผิดที่ผิดเวลาอยู่เรื่อยนะครับ
ฉันยืนยันนะคะ ว่าเพลินเป็นคนดีที่สุดคนหนึ่งเท่าที่ฉันรู้จัก
คุณอ้อยดูแน่ใจจังเลยนะครับ
ฉันแน่ใจ ว่าเพลินไม่มีทางเป็นคนเลว แล้วคุณก็เลิกเสียเวลาสักทีที่จะมานั่งจับผิดเขา
ผมเนี่ยอยากรู้จริงๆว่าในเพลินของคุณอ้อยเนี่ย เขาจะคิดเหมือนคุณอ้อยหรือเปล่า
นี่พูดแบบนี้วันหลังใช้อดข้าวให้เข็ดกลับไปได้แล้วฉันจะทำงาน
ไปก็ได้ ใจร้าย ใจดำ ถึงจะใจดำเนี่ย แต่ผมก็รักนะครับ
อะไรของผู้กองเนี่ยอยู่ดีๆก็ขี้ใจน้อย เขาเรื่อง ไร้สาระ
นี่มันอะไร อย่าบ้า แล้วนี่ในเพลินจะเป็นคนดีอย่างที่คุณอ้อยมั่นใจหรือเปล่า
หรือว่าน้องเก๋กับนายเพลิน จะ โอ้ย
เร็วๆเว้ยเร็ว พวกเองลงเรือเร็วไปเอาของในทะเลเสร็จแล้วเอาไปเก็บที่ถ้ำ ระวังอย่าให้ใครเห็นหน้าเข้าใจไหม ไป
อ่าเชิญ
หัวหน้าครับ
อ๋อ
แหม เดี๋ยวนี้หัวหน้าทันสมัยนะครับเนี่ย
<laughs> ก็นิดหน่อยอะ ก็เพราะคุณเก๋นะ แต่ก็ดีเหมือนกันนะ ผมได้ความรู้ใหม่ๆจากอินเทอร์เน็ตเนี่ย อืม เออ ว่าแต่คุณมีธุระอะไรเปล่า
สักพักมาเนี่ย ผมเห็นชายชุดดำสามคนครับลงเรือเร็วที่ชายหาดออกไป สงสัยว่าจะมีอะไรไม่ชอบมาพากลครับ
อีกแล้วเหรอ แล้วคุณจำหน้ามันได้ไหม
จำได้ครับเห็นที่ไหนผมก็จำได้
อืม ถ้าเป็นคนในพื้นที่นี่ผมต้องรู้จัก แต่ถ้าไม่ใช่ เราต้องระวังตัวให้มาก
พี่ชาญ จะไปทำงานแต่เช้าเลยนะคะ อยู่ทานกาแฟกับเก๋ก่อนไหมคะ
อืมก็ได้ค่ะยังพอมีเวลา
งั้นรอแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวเก๋ไปจัดมาให้
ค่ะ ขอบคุณค่ะ น้องเก๋คิดว่า จะอยู่ที่นี่อีกนานเท่าไหร่
อืม ก็จนกว่างานจะเสร็จอะค่ะ
แล้วกะได้ไหม ว่าอีกนานแค่ไหน
อืม เก๋ก็ตอบไม่ได้เหมือนกันนะคะพี่ชาญ ตอนนี้เก๋กำลังประกอบปะการังอยู่พอประกอบเสร็จก็ต้องลองวางใต้น้ำถ้าไม่มีอุปสรรคอะไรก็โอเคค่ะ
อืม ก็คงอีกไม่นาน อีกหน่อยอะ อะไรอะไรก็คงกลับมาเหมือนเดิมใช่ไหม
พี่ชาญคะ เก๋ไม่แน่ใจเรื่องของเราอะค่ะ เก๋คิดว่าเรา
พี่ยัง ไม่เร่งรัดน้องเก๋หรอกค่ะ
ผมขอโทษนะครับคุณเก๋ผมรู้ว่าทั้งหมดมันคือความผิดของผม อืม อันนี้แหละ
แต่ปัญหาอยู่ที่ทางผู้ใหญ่เขานะสิ
ค่ะ
ถ้าเราไม่เคยรัก ก็คงไม่เจ็บอย่างนี้ผิดที่รักเธอ เข้ามาในใจทำไม ชั่วโมงแห่งความเหงา เนิ่นนานมากรู้ไหม ต้องทำอย่างไร ไม่ให้ทุกวินาทีคิดถึงเธอ
คนอื่นเข้ามาเรียนหนังสือจะมาวุ่นวายทำไม
จะมาเรียนให้เสียเวลาทำไม ไปทำอย่างอื่นไม่ดีกว่าเหรอ?